ครับและนี่ก็ คือสนามที่เราจะทำการแข่งขันในวันที่สามและวันที่สี่นะครับ นี่ก็มาดูสถานที่แล้วก็ลงมาวอร์ม ร่างกาย ทำความคุ้นเคยกับสนามนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นห้องพัก ของนักกีฬานะครับ ตอนนี้ก็กำลังมานั่งพัก เพื่อเตรียมตัวที่จะลงไปวอร์มนะครับผม